ไม่ต้องเดินแล้วนะฝั่งนี้นิ่งแล้วนะฮะเหลือฝั่งนี้นะครับใครยังไม่ได้จองไฟครูรีบเลยนะครับพิธีเราจะเริ่มแล้วนะครับ
เวสสุวรรณท้าวทศรถนะครับ อันนี้คือความหมาย นะครับ ก็ลำดับต่อไปนะ
จิตใจให้สงบนะ
สาวาทาเวรมณีสิกขาปะทัง
มัจจปมาทฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติยันติสาธุวินาสายะปริตังภูทัมมังคะรัง เทวตา สัทธัมมา
จองหน้างานแล้วนะฮะวันนี้ท่านมีโอกาสได้มาร่วมพิธีนะฮะนะครับ สวดพานยักษ์ใหญ่ สายบุญท่านใดที่ยังไม่ได้เป็นยังไม่มีพานครูนะฮะให้มาจองพานครูกันก่อนนะครับไปจองครูกันก่อนเราจะมีพี่ท่านที่นั่งอยู่ด้านโน้นนะฮะนะครับ เชิญเลยนะครับ
เปิดนะครับเปิดให้ท้าวเวส สถานที่ของเรานะครับเต็นท์เรากางไว้30กว่าหลังนะ โซนด้านนู้นนะครับ
ธัมมังอภิปูชยามะ ให้อยู่ในบริเวณนะครับอยู่บริเวณมณฑลพิธี ได้เหมือนกันหมดนะครับ65ความทุกข์ นะครับความไม่ดีอุปสรรคทั้งหลายภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทโว สังฆังนะมามิ เนนะสหปัญจศีลานิยาจามยาติสรเนนะสห ปัญจศีลาโอสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ
เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคเน ชะระละวิสเม ยะคาคันโธ ธรรมโสนกาโล อายังพนันทา
หลวงพ่อครับวันนี้ทางวัดบางจากเนี่ยมีการจัดงานอะไร และภายในงานเนี่ยมีใครมาร่วมงานบ้างครับ
วันนี้วันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 เป็นเดือนสุดท้ายของปี เป็นเดือนสุดท้ายของปี วันนี้จะมีการ จัดพิธีสวดพานยักษ์ใหญ่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เพื่อรับขวัญปีใหม่ส่งท้ายปีเก่า เพื่อให้ปีใหม่นั้นมีความเข้มแข็งมั่นคงยิ่งขึ้นแคล้วคลาดปลอดภัยยิ่งขึ้น ทางวัดบางจากจึงได้จัดให้มีการสวดพานยักษ์ใหญ่ โดยมี อาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสเป็นเจ้าพิธี เพื่อที่ได้ให้ ศิษยานุศิษย์หรือ FC ของอาจารย์โอเล่นั้นได้มาร่วมพิธีด้วยสาธุชนพุทธบริษัทด้วยประชาชนทั่วไปด้วยได้มาร่วมพิธีกัน ในวันอาทิตย์ที่ 18 เริ่มเวลาวันนี้ก็ประมาณ 15:30 น.เป็นต้นไปนี่จะเริ่มพิธีแล้ว ฉะนั้นท่านใดที่ อยู่ใกล้ๆไม่ไกลเดินทางมาใกล้ๆสะดวกก็ขอเชิญมาเข้าพิธีสวดพันยักษ์ใหญ่ที่วัดบางจากได้ ขอเจริญพร
และภายในงานนี้จัดขึ้นกี่วันครับ
จัดวันนี้วันเดียววันพิเศษเฉพาะวันนี้วันเดียว
ครับ แล้วหลังจากนี้ทางวัดก็ยังมีเปิดให้มาไหว้พระได้ตลอด
ทุกวันวัดบางจากเราเปิดเป็นเปิดโอเพ่น เปิดทุกวันอยู่แล้ว ไม่มีวันหยุด ยิ่งถ้าท้าวเวสสุวรรณก็เปิดได้ทั้งวันทั้งคืน จะเป็นที่ปู่พญานาคก็ทั้งวันทั้งคืนที่จะมากราบไหว้สักการะกัน
สุดท้ายนี้ใกล้ถึงวันปีใหม่แล้ว อยากให้หลวงพ่อช่วยอวยพรปีใหม่ให้กับปวงชนชาวไทยหน่อยครับ
ก็ก่อนจะถึงวันขึ้นปีใหม่วันส่งท้ายปีเก่านี้เราก็ผ่านอะไรมากันเยอะ วิกฤตต่างๆก็ผ่านมากันเยอะทั้งน้ำท่วมทั้งอะไรต่างๆ ผ่านมาเยอะ ที่ผ่านมาเยอะแล้วก็ทำให้เราเข้มแข็งมากขึ้นที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะเราก็เข้มแข็งแล้วฉะนั้นเมื่อความเข้มแข็งมีอย่างนี้ต่อไปในวันข้างหน้าปีใหม่แล้ว เราก็จะได้ ยืนหยัดต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคที่จะเจอในวันข้างหน้าได้อย่าง มั่นคงและแข็งแรงและเจริญรุ่งเรืองก็ขอเจริญพร
วันนี้ในส่วนของท่านอาจารย์โอเล่เนี่ยมาช่วยในพิธีในงานอะไรครับ
ครับวันนี้ก็มาในส่วนของงานสวดพันยักษ์งานประจำปีของวัดบางจากนะครับซึ่งพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสท่านเนี่ยก็เมตตาให้มานะครับผมมาร่วมกิจกรรมนี้นะครับเพราะว่าการสวดพันยักษ์เนี่ยเป็นความเชื่อของพี่น้องชาว พุทธนะครับชาวพุทธในย่านของต้องใช้คำนี้บอกว่า ย่านของเซาท์อีสเอเชียนะครับก็จะมีการสวดพันยักษ์อย่างนี้เหมือนกันนะครับเราก็จะมารื้อฟื้นประเพณีโดยเฉพาะนะไม่มีที่ไหนนะครับ เมืองไทยจะมีการเขาเรียกว่าสวดพันยักษ์สวดนพเคราะห์นะครับสวดอะไรต่างๆเหล่านี้ทางล้านนาก็มีนะครับเรามารื้อฟื้นประเพณีเหล่านี้และสวดพันยักษ์นี้เราสวดอะไรกันเราสวดอาตานาติยสูตรนะเป็นพระปริตรบทหนึ่งนะครับที่เกี่ยวกับเทวบาลธรรมบาลของพุทธศาสนานั่นก็คือเทพเทวาทั้งหลายนะครับท้าววิรูหกท้าววิรูปักษ์ท้าวเวสสุวรรณท้าวทศรถนะครับโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อและคณาจารย์ทั้งหลายเนี่ยก็จะมาร่วมนะครับในการ สวดมนต์นะครับกันนะครับรวมถึงพุทธศาสนิกชนทุกท่านด้วยก็จะมาร่วมใจสวดมนต์กันนะครับพูดง่ายๆว่าอีกไม่กี่วันนี้จะเข้าสู่ปี 2566 แล้ว ตามความเชื่อเนี่ยเราก็ต้องบอกอย่างนี้เนาะว่ายังไงก็ไม่พ้นแรงกรรมนะครับทำอะไรก็อย่าประมาทนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดำรงชีวิตเรามีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งและโดยเฉพาะพระสงฆ์และวัดนะครับเดือดร้อนอะไรมาก็พึ่งพาวัด นะครับไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็แล้วแต่นะผูกพันกับวัดมาช้านานเพราะฉะนั้นแล้วกิจกรรมวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของการสวดพันยักษ์นะครับโดยเฉพาะอาตานาทิยสูตรนะครับผมตรงนี้หาชมหาฟังกันได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเอฟเฟกต์ต่างๆก็เรื่องของความเชื่อและความศรัทธานะอาจจะนอกเหนือธรรมชาติที่วิทยาศาสตร์ก็อธิบายไม่ได้ก็มีหรืออธิบายได้ก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสุดท้ายนี้ในปี 2566 นะครับปีหน้า คนบางคนก็จะเชื่อเกี่ยวกับเรื่องของปีชงนะครับปีชงนะปีหน้านี่ปีไก่ นะครับปีไก่หรือปีละกานี่เขาเรียกว่าชง 100% นะครับอันนี้ตามความเชื่อนะที่เขาเชื่อของโหราศาสตร์มาปีต่อมาก็คือปีกระต่ายเรียกว่าปีคัก ได้เนาะ ปีต่อมาก็คือปีคักนะครับปีกระต่ายนี่ก็คือปีคักนะครับต่อมานะครับปีเฮงก็คือปีชวดนะครับปีผัวก็คือปีม้านะครับสิ่งเหล่านี้เกิดอะไรขึ้นครับสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงสถิติเท่านั้นที่โบราณอาจารย์เนี่ย เขาเรียบเรียงกันมา เพื่อให้ มนุษย์เนี่ยได้รู้ว่า เราทำอะไรเนี่ยมีขึ้นมีลงนะสำหรับชีวิต มีชงมีดวงดีมีปีเงินมีปีทองมีดวงที่แย่ก็มีเพราะฉะนั้นแล้วอย่าประมาทในชีวิต นะครับปีชงเป็นอะไรที่สอนเราเตือนสติเราแต่ไม่ให้เรายึดถือยึดมั่น เรายึดถือยึดมั่นกับความสุขก็ไม่ได้เพราะความสุขอยู่กับเราไม่ได้ตลอด บางคนอมทุกข์ทั้งปีก็ไม่ได้เพราะความทุกข์ก็ไม่ได้อยู่กับเราโดยตลอดเหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปีชง ปีเฮงเฮงรวยๆเนี่ย มันเป็นเพียงกำลังใจเป็นเพียงสถิตินะครับปีหน้าเป็นปีทองของคุณ ปีนี้ปีไม่ค่อยดีคุณก็ต้องระวังอย่าหลงระเริงอย่าประมาท นะครับนี่คือกุศโลบายมีแค่นี้เองครับไม่ใช่ว่าให้เชื่อถือปีชงแล้วจะต้องไปทำพิธีนั่นพิธีนี้ไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวเราหากเราประมาทเราก็มีความเสี่ยงสูงแต่ถ้าหากเราตั้งตนอยู่ในสติเราก็มีปัญญานะครับนี่คือความหมายของวัดบางจากที่เราได้จัดพิธีนี้ขึ้นมานั่นเองครับ
สุดท้ายแล้วอยากให้พระอาจารย์โอเล่เนี่ย อวยพรปีใหม่ให้กับ FC แล้วก็ปวงชนชาวไทยด้วยครับ
ได้ครับก็ปีหน้านะครับเป็นปีกระต่าย นะครับปีหน้าเป็นปีกระต่ายมฤตยูจะ เข้าสู่ราศี นะครับ เข้าสู่ราศีพฤษภนะครับ ก็กลับเข้าไปสู่ราศีเมษอีกครั้งหนึ่งเมื่อก็คือช่วงปีนี้แหละนะครับ แล้วก็จะย้อนกลับไปสู่ราศีพฤษภแล้วเดินหน้าเต็มตัวไปอีก 7 ปี เพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมขอให้ทุกท่านนะครับ ตั้งตนโดยความไม่ประมาท นะครับ ขอให้มีความสุขมีความเจริญหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็เงินทองลาภผลไหลมาเทมาไม่ขาดสาย หากตั้งตนและประพฤติตนในชอบธรรมนะครับ ก็ขอให้มีความสุขตลอด 2566 นี้ครับ ขอให้โชคดีทุกท่านครับ